ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะครับนะกับบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงคือเก่านะครับนะมาพบพ้อกับผมคือเก่านะครับนะ Peejaa กับผมนะสำหรับมื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะอยู่ป่าพงป่าผือไปมื้อนี้ <laughs> ตำบักทั่วนะครับบ่ได้กินโดนแล้วนะครับแล้วก็คืออยากหอยนาไปพ้อหอยนาพอดี นะครับต้มเรียบร้อยนะใส่กับอัน ตะไคร้ ใบมะกรูด พี่น้องมึงกับผม โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อน มันเคลียร์ก้นบ่ได้ ผมมองว่านะ เมนูนะครับนะที่แซ่บๆตอนเที่ยง หนีบ่พ้นนะครับตำบักทั่วตำบักหุ่ง ตำบักแตงกินตอนไหนก็บ่แซ่บต้องกินตอนเที่ยงๆแบบเนี้ยพี่น้อง พี่น้องมึงกับผม สดๆเลยนะ บักถั่วนี่ตำแบบว่าให้มันคุกคิกคุกคิกหน่อยไม่ต้องตำให้มันแหลก โอ้ ผมจะกินแบบนี้แหละพี่น้องนะครับแต่ว่ามันกว่าจะออกแบบนี้โอ้ แซ่บ บ่ต้องเอียงมากมายหรอก ปลาแดกหวาน ตำบักถั่ว โอ้แซ่บเลยพี่น้อง นะ แซ่บคักแซ่บอีหลี แซ่บแบบว่า แบบรสชาติบ้านๆนะปลาแดกกับปลาแดกบ้านๆนี่แหละบ่แม่นปลาแดกต้มปลาแดกอิหยังดอก โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คนละคนนะครับอาจจะถามว่าพี่จ้าคือบ่เอาตาออก ผมกินหอยนี่นะเฉพาะหอยนี่นะ ผมไม่เคยออกสักทีครับผม นะผมกินเลยแต่ว่าหอยเชอรี่ต้องเอาออกนะ หอยเนี่ยผมดำอย่างเดียว สะใจแห้งดี ป้าถั่ว พี่น้องปลาแดก ปลาแดกสดๆ คือเก่าหั่นล่ะ โอ้ เอาล่ะพี่น้อง มาตัว โอ้ บ่ต้องอีหยังมากมายพี่น้องนะ กะตำบักถั่วบ้านๆ เฮานี่แหละนะครับ ต้มหอยครับผม เป็นหอยนานะครับเนาะ หอยนาหรือหอยโข่งบ้านเฮานี่แหละนะ บ่แม่นหอยเชอรี่นะครับ บ่แม่นหอยปัง ต้มแซ่บๆ นะครับ ใส่เครื่อง ใส่ตะไคร้ใบบักกูดนะครับ เพื่อที่ให้มันมีกลิ่นหอมในการกิน ตำบักถั่วกับตำบักถั่วบ้านๆ ใส่ตอนปลาแดกพร้อม โอ้ เข้าท่ากับบรรยากาศในป่าในดงเขาล่ะนะ บ่ต้องอย่างมากมาย เอ้า สุดท้ายนี่คือเขานะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาติดตามกันคือเขา ขอบคุณหลายๆโอ้เผ็ดแห้งพี่น้องนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะพี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
Linda, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.